ตอนนี้มีอะไรที่อยากจะทำไหมคะ
ทำงานแล้วมันเครียดอะอยากจะทำงานที่ทำแล้วไม่เครียดมีไหม
I always wanted to stay in a monastery for a longer, longer time, for 4 weeks, but I never did it yet.
คือผมอยากย้ายไปอยู่ต่างประเทศครับ
ก็อยากตั้งใจเรียนเรียนให้จบก่อน
อยากแบบเที่ยวแบบรอบโลกเลย
อยากมีเงินส่งให้ลูกเรียน
อยากเรียนได้เกรดสี่
อยากจะทำให้บ้านเมืองมีระเบียบ
I would like to improve myself.
อยากจะทำธุรกิจของตัวเองครับ
อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
อาจจะอยากกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
แล้วทำไมถึงยังไม่ได้ทำคะ
เพราะว่ามันมีภาระใช่ไหม
สติปัญญาครับ
สติปัญญา
ยังไม่ถึงพอที่จะไปเมืองนอกได้
น่าจะเป็นความขี้เกียจตื่นสาย
ขี้เกียจตื่นสาย
สำหรับเด็กวัยรุ่นทุกคน
ไม่มีตังค์ครับ
บางทีชีวิตคนเราก็มีอุปสรรคหลายอย่าง
ค่ะ
มีอะไรอ่ะขายหวยก็ขายยากก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่ง
มีหลายๆคนที่ยังไม่ให้ความร่วมมือ
It's about money and about the situation in my country and it's a bit hard.
เวลาและโอกาสครับ คือหมายความว่าผมและเพื่อนก็มีงานประจำทำอยู่ แล้วก็เราจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็โอกาสต่างๆพวกนี้ครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ก็มันไม่ค่อยมีเวลาครับ
ค่ะแล้ว
พอดีผมต้องรีบมากรีบมากขอตัวนะครับโอเค